สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Graphic Channel ครับ ตอนนี้นะครับ Adobe Illustrator 2024 ก็ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในงาน Adobe Max ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งไฮไลท์ของทุกๆโปรแกรมในปีนี้นะครับ ก็คือ Generative AI ตัว AI เนี่ยจะมาช่วยให้เราทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้น รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งทาง Adobe บอกว่า AI เนี่ยเขาถูกพัฒนามาหลายปีแล้วตั้งแต่ Adobe Sensei นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ AI ของ Adobe เนี่ยฉลาดมากๆเลย ตัว AI นะครับใช้กับโปรแกรมของ Adobe เนี่ยเกือบทุกตัวเลยนะ ตั้งแต่ Photoshop Illustrator ไปจนถึงพวก Adobe Firefly ที่เป็นไฮไลท์ของ Adobe ในปีนี้เลยนะครับ Illustrator 2024 ตัวนี้นะครับมีอะไรใหม่ฟีเจอร์ตัวไหนเด็ดบ้าง AI มาใช้อย่างไรบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยครับ เรามาดูฟีเจอร์แรกกันนะครับ ฟีเจอร์แรกนะครับเป็นฟีเจอร์ที่ทุกคนรอคอยกันนะครับ ก็คือ Text to Vector นะครับ ถ้าใครเคยเห็น Photoshop เวอร์ชันล่าสุดที่ออกมานะครับ จะมี Text to Image หรือในส่วนของโปรแกรมต่างๆ Adobe Firefly นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Text to Image แต่ของ Adobe Illustrator ตัวใหม่นะครับ จะมี Text to Vector ตอนนี้ Text to Vector ยังเป็น beta อยู่นะครับ เราก็ทำการลองพิมพ์ดูนะครับ พิมพ์คำสั่ง prompt เข้าไป ผมจะลองพิมพ์ prompt นะครับ เป็นคำง่ายๆก่อนนะครับ เช่น cat dog อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน ลองพิมพ์คำว่า cat ดูครับ แล้วก็ทำการ generate ได้เลยนะครับ รอแป๊บนึงครับ โปรแกรมจะทำการหาตัว vector มาให้นะครับ แล้วเราก็ได้ตัวแมวมาแล้วครับ เป็น cat มีหลากหลายตัวเลยนะครับ มีตัวที่ 1 เป็นแบบนี้นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ลากออกมาได้นะครับ วางได้เลย ตัวที่ 3 แบบนี้นะครับ ลากออกมาได้อีกทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนพอสมควรนะครับ ไม่ได้ว้าวมาก แต่ว่าถ้าใช้งานกราฟิกเบื้องต้นอะไรพวกนี้ผมว่าค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวลองคำสั่งที่มันยากๆกว่านี้ดูนะครับ ผมใช้คำสั่งที่ยากกว่าเดิมนะครับ เป็นประโยคละคราวนี้ ผมใช้คำว่า car in the big city นะครับ ลองดูว่าเขาจะ generate ออกมาได้ตรงแค่ไหนนะครับโอเค พอ generate ออกมาแล้วสังเกตว่าพอเป็นประโยคใหญ่ๆ เป็นประโยคยาวๆนะครับโอ้ยังออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ออกมาเป็นแค่เหมือนกับประโยคแรกคำแรกก็คือ car ก็คือรถอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าโอเคแหละ เข้าใจว่ามันเป็นเวกเตอร์เนาะ มันอาจจะไม่สามารถสร้างอะไรที่มันadvance มากขึ้นกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่ beta อยู่นะ มันอาจจะทำได้ประมาณนี้แหละ แต่คิดว่าในเวอร์ชันถัดไปอ่ะอาจจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ คือทำเป็นประโยคได้แล้วก็ได้เวกเตอร์แบบว่าตามที่เราต้องการเลยนะ เดี๋ยวไปดูฟีเจอร์ถัดไปกันนะครับ ฟีเจอร์ที่2นะครับคือ Retype นะครับ อธิบายก่อนว่า Retype เนี่ยคือฟีเจอร์นะครับที่ทำให้เราหาฟอนต์ที่ต้องการได้นะครับ สมมติว่าเราไปเจอภาพภาพหนึ่งมา แล้วเราสนใจฟอนต์ที่มีอยู่ในภาพนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง Retype เนี่ยในการหาฟอนต์ที่ใกล้เคียงมาได้นะครับ จาก Adobe Font แล้วก็จากฟอนต์บนเครื่องเรานะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ไปเปิดในส่วนของ Windows ขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะมีคำสั่งว่า Retype ที่เป็น beta อยู่กดขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับให้เลือกภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคลิก Enter ได้เลย ตัวโปรแกรมจะทำการจับนะครับว่าบนภาพเนี่ยมีตัวอักษรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ อย่างบนภาพนี้นะครับจะมีค่อนข้างหลายจุดนะครับ แต่ว่าที่เห็นชัดสุดคือตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ไปคลิกดูนะครับว่าจะให้ทาง Retype เนี่ยหาฟอนต์แบบไหนมาให้นะครับเราจะเป็นตัวใหญ่ที่สุดแบบนี้นะครับ สังเกตว่าเขาก็จะหา list ฟอนต์ที่มีความใกล้เคียงกันมาให้นะครับสมมติถ้าเราสนใจตัวไหนเราก็กดคลิกไปนะครับ แล้วก็กดโอเค สมมติว่าเราต้องการฟอนต์ไหนนะครับ เราก็ไปกดในส่วนของตัวคลิกนะครับ แล้วก็กด apply ได้เลยตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการกด apply นะครับ ตัว Adobe Illustrator เนี่ยจะทำการเอาฟอนต์ที่เรา apply นะครับ ไปใช้งานกับตรงจุดที่เราเลือกเลยนะครับ พอกดปิดตัว Retype ออกมาสังเกตนะครับว่าจะมี type นะครับแบบนี้ออกมาให้แล้วนะครับ แทนที่กับตัวที่เราทำการ Retype เลยนะครับ สามารถเข้าไปแก้ไขตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ ทางตัวโปรแกรมทำการแทนที่ตัว typography ที่อยู่บนภาพหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตัว Retype มันสะดวกสบายมากครับสำหรับใครที่ต้องการหาฟอนต์ที่ใกล้เคียงกับตัวอย่างที่เราหามาครับ ฟีเจอร์ที่ 3 นะครับก็คือ Mockup นะครับ แล้วก็แบบหลายคนนะครับ เวลาทำงานกราฟิกทำเวกเตอร์เสร็จนะครับ ต้องการเอาตัวงานที่เราทำนะครับ ไปใส่ Mockup เพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องไปใส่ใน Photoshop ถูกไหมหรือว่าไปใส่ในโปรแกรมต่างๆนะครับ ตอนนี้ทาง Illust ออกในส่วนของฟีเจอร์ที่เป็น Mockup ออกมาละ เราสามารถเอาภาพอะไรมาก็ได้นะครับ เช่น ถ้าเราต้องการเอาในส่วนของลายเวกเตอร์ที่เป็นหัวกะโหลกตรงนี้นะครับ ไปใส่ในเสื้อผู้ชายคนนี้นะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง Mockup ได้ วิธีการทำนะครับ เราทำการคลุมทั้งสองภาพนี้เอาไว้นะครับ ทั้งผู้ชายนะครับ แล้วก็เวกเตอร์ที่เป็นรูปหัวกะโหลกนะ แล้วก็ไปเลือกที่ Object นะครับ จะมีคำสั่ง Mockup ที่เป็น Beta อยู่นะครับทำการกด Make ได้เลย รอประมวลผลแป๊บหนึ่ง ตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าหลังจากทำการประมวลผลแล้วนะครับ ตัวหัวกะโหลกที่เป็นเวกเตอร์นะครับ เข้าไปอยู่ในเสื้อของผู้ชายแล้วนะครับ เราทำการลากดูนะครับ สังเกตว่ามันจะไปตาม curve ตามโค้งของเสื้อเลยนะครับ มีนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ เราสามารถทำ mock up แบบนี้นะครับ ไปให้ลูกค้าเราดูได้ โดยผ่านแค่โปรแกรม Adobe Illustrator แค่โปรแกรมเดียวเลย ฟีเจอร์ถัดไปนะครับ เอาใจสายวาดนะครับ ใครที่ชอบวาดเส้นหรือว่าชอบทำเส้นขึ้นมานะครับ แต่ว่ามือไม่นิ่งนะ เพราะใช้พวกเมาส์นะครับ ไม่ได้ใช้เมาส์ปากกานะครับคำสั่งใหม่หรือว่าฟีเจอร์ใหม่ที่ Illustrator เนี่ยปล่อยออกมานะครับ คือ Smooth นะครับ มันสามารถทำให้ตัวเส้นของเราเนี่ยเวลาเราวาดแล้วมัน smooth ขึ้นได้นะครับ วิธีการทำก็คือไปเลือกที่ตัวในส่วนของ Pencil Tool นะครับ ลองวาดอะไรมาก็ได้ครับ ที่เป็นโค้งๆเยอะๆเลยแบบนี้นะครับ โค้งเนี่ยมันยังโค้งไม่พอนะ ให้เราไปเปิดคำสั่ง Object นะครับ แล้วไปที่ Path นะครับ จะมีคำสั่ง Smooth ตรงนี้อยู่นะครับ กดออกมาได้เลย เขาจะมีในส่วนของเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาให้นะว่าเราอยากได้ความ smooth ของเส้นเนี่ยประมาณไหนเราลองปรับได้นะครับ เห็นไหมว่าเส้นดู smooth ขึ้นนะครับ ถ้าเราปรับยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะก็ยิ่ง smooth นะครับ แต่ถ้าปรับไปถึง100เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเส้นดูตรงๆเลยนะ ลองปรับตามความเหมาะสมดูนะครับ ในส่วนของคำสั่ง Smooth Slider ตรงนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับฟีเจอร์ใหม่ของ Adobe Illustrator 2024 เห็นไหมครับว่า AI เนี่ยมันทำให้เราทำงานได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็มาช่วยงานเราได้หลากหลายเลยนะครับ ซึ่งไม่ได้มีแค่ Illustrator อย่างเดียวนะครับ ที่มี AI มาช่วย Photoshop After Effects Premiere Pro ก็มีนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ และอยากเป็นกำลังใจให้เรานะ สามารถกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ